ร้านข้าวแกงแม่บุ๋ม ลงทุนช่วยเหลือคนจน สุดสตรองที่แท้ทรูสำหรับพิธีกรเซเลบแห่งตกมันบันเทิงอย่างบุ๋มปนัดดา เพราะนอกจากวิ่งรอบรับงานพิธีกรถ่ายละคร ไหนจะช่วยสังคมกับองค์กร ในขณะที่ชีวิตส่วนตัวยังเป็นคุณแม่ลูกอ่อนที่ต้องเลี้ยงลูกชายน้องอเล็กในวัย 3 สัปดาห์อีก แต่ก็ยังมีเวลาผุดงานใหม่แบบไม่มีพัก ล่าสุดสวมบทบาทแม่ค้าเปิดร้านข้าวแกงนางงาม ที่งานนี้ลงทุนหลักล้าน แต่ขายเพียง 10 บาท ข้าวเปล่ายังเติมฟรีไม่อั้น กำไรไม่หวังเน้นช่วยประชาชนหาเช้ากินค่ำ โดยแม่บุ๋มเล่าว่าจุดเริ่มต้นของร้านข้าวแกงมาจากการช่วยงานสังคม เปิดโรงครัวลงพื้นที่ช่วยประสบอุทกภัยในที่ผ่านมา ก็เลยมองถึงอนาคตที่จะมีการช่วยเหลือกันเรื่อยๆ ก็ทำให้มีฐานทัพโรงครัวไว้ดีกว่า แถมรายได้ตรงนี้ยังพอจะช่วยส่งต่อความช่วยเหลืออื่นๆในอนาคตอีกด้วย ซึ่งแค่เปิดร้านวันแรกก็มีเสียงเรียกร้องให้เปิดในพื้นที่อื่นบ้างๆ โดยมีพิธีกรคนเก่งก็บอกว่ามีคิดไว้แต่ขอจัดการร้านแรกให้เป็นระบบดีก่อนค่ะ